ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารและร่มเป็นสังฆทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัปปบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แก่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะทั้งห้าประการแก่บริคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
Now, at this moment, this is the ceremony of offering food to the monastic community. So I would like to invite Doctor Longdang Naomi Hojen lead an offering speech to offer food to the monastic community at this time.
อิมานิ มายังภันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปาติกังหะตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
To a prosperous monastic community, all of us would like to humbly offer this meal, together with these necessities, to the monastic community. May the monastic community receive this meal together with these necessities, which belongs to all of us, for our everlasting benefit, happiness, and attainment of nirvana to all of us at all times.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายร่ม Next is the ceremony of offering umbrellas to the monastic community. At this time, I would like to invite Lisa and Diem To, Doctor Long Dang, and Wing Commander Bun Yiem Sưp Chak Kosi to lead an offering speech in the three languages, Pali, English, and Thai, at this time.
อิมานิมะยัง ภันเต จัตถานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จัตถานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
To the prosperous monastic community, all of us would like to humbly offer these umbrellas, together with this necessity, to the monastic community. May the monastic community receive these umbrellas together with this offering necessity, which belong to all of us, for our everlasting benefit, happiness for all of us, for all time.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายร่ม
ขอน้อมถวายร่ม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับร่ม
จงรับร่ม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต Next is the ceremony of making a resolution. So I would like to invite พลอากาศโทนายแพทย์พงเดชพงษ์สุวรรณ to lead an resolution making speech at this time.
ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจสั่งสมบุญ ในบุญสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา
ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา
ให้ได้มีโอกาส
ให้ได้มีโอกาส
บำเพ็ญบุญ
บำเพ็ญบุญ
สั่งสมบารมี
สั่งสมบารมี
ตั้งแต่ปฐมวัย
ตั้งแต่ปฐมวัย
มัชฌิมวัย
มัชฌิมวัย
และปัจฉิมวัย
และปัจฉิมวัย
ให้ได้เกิดในสุคติภูมิ
ให้ได้เกิดในสุคติภู
แต่เพียงอย่างเดียว
มิ แต่เพียงอย่างเดียว
มีมนุษยภูมิ
มีมนุษยภูมิ
และเทวภูมิเป็นต้น
และเทวภูมิเป็นต้น
ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ
ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
และคุณสมบัติ
และคุณสมบัติ
ทั้งที่เป็นของมนุษย์
ทั้งที่เป็นของมนุษย์
ทั้งที่เป็นของทิพย์
ทั้งที่เป็นของทิพย์
และทั้งที่เป็นของพระนิพพาน
และทั้งที่เป็นของพระนิพพาน
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ขอความปรารถนาทั้งมวลที่ทุกท่านได้ตั้งใจไว้ดีแล้วนี้ จงเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ประดุจพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรือดวงแก้วมณีโชติรสของพระเจ้าจักรพรรดิจงทุกประการเทอญ